สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นล่างนะคะเทียบชน2สูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีการนะคะคำนวณนะคะสำหรับเด่นล่าง3ตัวนะคะเทียบชน2สูตรนะคะสูตรที่1นะคะสถิตินะคะเดินยาว40งวดนะคะเริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออกนะคะเบิ้ล66นะคะเด่น691นะคะออกเบิ้ล66เข้ามานะคะที่6งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่813นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่87นะคะ เข้ามานะคะที่8นะคะจะเห็นได้ว่านะคะมาหลัก10นะคะตั้งแต่งวดที่ออก32 36 85 06นะคะแล้วก็87นะคะหลัก10นะคะ5งวดติดแล้วนะคะเรามาดูนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ ว่าได้ตัวไหนนะคะ สูตรนะคะเราจะใช้นะ หลักหมื่นหลักพัน2ครั้งหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 4ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกค่าที่6ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ5บวก2เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก6เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก6นะคะเท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก2เท่ากับ7เราจะได้นะคะเด่นล่างนะคะในสูตรที่1นะคะ2 5 7 257นะจะยังเดินนะอยู่ในหลัก10อีกไหมนะถ้าถามนะความชอบส่วนตัวแอดนะแอดก็ชอบนะคะอยู่ในหลัก10เหมือนกันค่ะสำหรับ3ตัวนี้นะคะเรามาดูนะคะสูตรที่2นะคะสถิตินะคะ38งวด เริ่มเดินตั้งแต่งวดที่ออก63นะคะเด่น370นะคะออก63นะคะเข้ามานะคะที่3 งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่047นะคะผลรางวัลออกมาที่87นะคะเข้ามานะคะที่7อันนี้สลับกันนะคะอันนี้เนี่ยเข้ามาที่หน่วยนะคะ6งวดนะคะตั้งแต่งวดที่ออก54มาหน่วยนะคะ32นะคะมาหน่วย36นะคะมาหน่วยนะคะ85นะคะก็มาหน่วยนะคะ06อันนี้มา10หน่วยก็ถือว่ายังมาหน่วยอยู่นะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะออก87นะคะ7นะคะก็มาที่หน่วยนะคะเรามาดูนะคะงวดนี้นะคะ สูตรนี้ส่วนใหญ่จะมาหน่วยนะคะ เพราะว่า มา10แค่งวดเดียวแล้วก็ ส่วนใหญ่จะมาที่หน่วยนะถ้าพูดถึง ไกด์ไลน์ที่เดินยาวนะคะ สูตรเราใช้หลักหมื่น2ครั้งหลักพัน หน่วยบน2ครั้ง10ล่างหน่วยล่าง5ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 0บวก1เท่ากับ1 1บวก8เท่ากับ9 9บวก8เท่ากับ7 7บวก5เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก3เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก5เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1เราจะได้นะคะเด่นล่างนะคะในสูตรที่2นะคะ481 481นะคะใน เด่นล่างสูตรที่2นะคะ นี่นะคะส่วนใหญ่ก็จะมาหน่วยแบบนี้นะคะแล้วก็มา10งวดหนึ่งแล้วก็มาหน่วยนะคะในงวดนี้แอดก็ชอบนะคะอยู่ที่หลักหน่วยนะคะ อันนี้ก็แค่การวิเคราะห์ส่วนตัวนะคะเสร็จแล้วนะคะมาดูนะคะไกด์ไลน์นะคะแอดยกตัวอย่างมาให้นะทั้งหมด5งวดนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก32นะคะในงวดนี้ตัวเลขไม่ชนกันไม่ชนกันเราจับคู่นะคะ35 39 32 65 69 62 85 89 82นะคะจับคู่ชุดได้ทั้งหมด9คู่ชุดไปกลับนะคะออกมาที่32นะคะก็เข้ามานะคะคู่ชุด32งวดต่อมานะคะไม่ชนกันนะคะจับคู่82 86 89 12 16 19 32 36 39นะคะผลรางวัลออกมาที่36นะคะ เข้ามานะคะคู่ชุด36ถ้า5งวดหลังเนี่ยก็น่าจะเป็นชุดตรงอยู่แล้วนะคะเพราะว่า เข้ามานะคะสูตรที่1มา10สูตรที่2มาหน่วยแบบนี้นะคะงวดต่อมาชนที่5นะคะกันตัวที่ไม่ชน89 82 09 02ในกรณีบางทีนะคะตัวชนไม่มาแบบนี้นะคะ ผลรางวัลออกมาที่85ในงวดนี้นะคะมาตัวชน5นะคะ งวดต่อมาชนที่0กัน76 73 26 23นะคะผลรางวัลออกมาที่06นะคะในงวดนี้มาตัวชนนะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะไม่ชนจับคู่80 84 87 10 14 17 30 34 37นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่87นะคะก็เข้ามานะคะ ที่87นะคะเรามาดูงวดนี้นะคะ ในงวดนี้เนี่ย ตัวเลขนะคะไม่ชนกันนะคะไม่ชนกันเราก็จับคู่นะคะ24 28 21จับคู่ชุดนะคะได้ที่24 28 21 54 58 51 74 78 71นะคะทั้งหมด9คู่ชุดไปกลับนะคะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครอยากจะลองเสี่ยงนะคะเป็นชุดตรงก็ได้นะคะใน9คู่ชุดนี้นะคะเพราะว่าเขามานะคะตรงนะคะ5งวดนะคะ แต่ว่าถ้ากระจายความเสี่ยงก็ซื้อไปกลับก็ดีนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆไม่ชอบนะคิดว่าไม่น่าจะมานะใน2ตัวล่างงวดนี้นะคะก็ มองผ่านสูตรนี้ไปได้เลยนะคะรวบรวมข้อมูลไปก่อนนะคะสำหรับเด่นล่างเทียบชน2สูตรในงวดประจำวันที่1มิถุนายนนะคะ2568นะคะจะสามารถนะคะพิชิตนะคะ สัญจรนะคะบึงกาฬได้ไหมเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะชอบก็เลือกนำไปเสี่ยงไม่ชอบก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ